ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำพระสูตรในหัวข้อที่ว่าด้วยทุกขอริยสัจนะ โดยเฉพาะ ชาติปิทุกขาเนี่ย แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ หรือว่า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ย ก็คือการปฏิสนธิของขันธ์ห้าในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนั่นเอง อันเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งปวง ญาติโยมก็ได้ฟังมามากมายหลายสูตรเลยนะ ว่าเราเคยทุกข์มาในวัฏสงสารเนี่ยมามากขนาดไหน การเวียนว่ายตายเกิดของเราเนี่ย นะ ญาติโยมฟังดูแล้วก็ คิดว่าคงจะเข้าใจเกิดปัญญา มีความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสังขารในการเวียนว่ายตายเกิดบ้างนะ ไม่ต้องปรารถนาที่จะ เป็นอะไรอีกแล้วโยม เพราะว่าเราเคยเป็นมาแทบทุกอย่างอะนะ ไม่ต้องอยากมีอะไรมาก เพราะเราเคยมีเคยได้มาแทบจะทุกอย่างเนี่ย ในสูตรหนึ่งหลายสูตรนะที่อาตมาไม่ได้อ่านโยมนะ ไม่ได้อ่าน อย่างเช่น ท่านบอกว่าในขณะที่เราเห็น คน ยาจกวณิพกคนกระจอกโยม ยาจกวณิพกคนกระจอกขอทานเนี่ย ก็ให้เราพิจารณาว่าในวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิดมานานแสนนานเนี่ย การได้อัตภาพอย่างนี้ เราก็เคยได้มาแล้วนะ เราเคยเกิดมาแล้วนะ ความยากจน ข้นแค้นหาเช้ากินค่ำเป็นคนกระจอก อย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้วเนี่ย ท่านให้เราพิจารณาอย่างนี้นะ เพราะว่าสงสารนี้ เราเวียนว่ายตายเกิดมานานเหลือเกิน จึงไม่ควรไป ดูหมิ่นคนกระจอก คน ไม่เรียกว่าไม่สมประกอบหรือว่าขอทานยาจกวณิพก เพราะเราเคยเกิดเป็นมาแล้วอย่างนี้ นะ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราไปเห็นคหบดีผู้มั่งคั่งเสวยสุขในกามคุณ อัน เรียกว่ามีความสุข มากมายนะ เป็นคหบดีผู้สูงศักดิ์ ท่านก็ให้เราพิจารณาว่า แม้ความเป็นอย่างนี้เราก็เคยเกิดเป็นมาแล้วโยมเราก็เคยเสวยสุข เคยเกิดในตระกูลสูงส่งขนาดนี้มาแล้วนะ เราจึง เมื่อเราเห็นเนี่ยอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้น เราจึงไม่ต้องปรารถนาที่จะเป็นอย่างนั้นอีก เพราะว่าเราเคยเป็นมาแล้ว นะ แม้แต่คนต่ำต้อย คนกระจอก เราก็ไม่ควรไปดูหมิ่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็เคย เคยเป็นอย่างเขามาแล้วแม้อนาคตเราก็มีโอกาสที่จะเป็นคนกระจอก อย่างนั้น อนาคตเราก็จะ มีโอกาสเป็น คนที่เกิดในตระกูลสูงอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะวัฏสงสารเนี่ย เราเวียนว่ายตายเกิดมานานหาที่สุดเบื้องต้นไม่ได้นะข้อความก็คล้ายๆกันนะโยมนะ ข้อความคล้ายๆกันกับที่ญาติโยมได้ฟังไปในวันก่อนๆนั่นแหละแต่ว่าสูตรนี้ อาตมาก็ไม่ได้อ่านให้โยมฟังนะ แล้วก็บางสูตรพระองค์ก็ทรงอุปมา ได้ทรงตรัสว่า ในวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิดมานานนี้บุคคลที่ ไม่เคยได้เป็นพ่อแม่ กันไม่เคยเป็นบุตรธิดา ไม่เคยเป็นพี่ชายน้องชายไม่เคยเป็นพี่หญิงน้องหญิงกันและกันนี่ หาได้โดยยาก หาได้โดยยากคือไม่ง่ายนัก ที่สัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสารนี้ จะไม่เคยเป็นญาติกันเพราะเราเกิดมานานเหลือเกินโยมอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ที่อาตมา ไม่ได้อ่านนะแต่เล่าให้โยมฟังในวันนี้ท่านจึงให้มีเมตตานะโยมว่าคนนี้ ที่เราโกรธเขาอยู่เนี่ย ชาติก่อนเขาอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาก็ได้ เราจึงไม่ควรทำความโกรธความอาฆาตแก่เขา เพราะในวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิด อาจจะมีสักชาติใดชาติหนึ่ง ที่เราเคยเป็นเครือญาติกันหรืออาจจะเป็นพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาก็ได้ท่านจึง ไม่ให้เราโกรธให้เราให้อภัยนะ อันนี้ก็เป็นความ ยาวนานของวัฏฏะ ในอีกสูตรหนึ่งที่อาตมานำมากล่าวในวันนี้ ทีนี้โยมมาฟัง เรื่องของความทุกข์ ที่เรียกว่าชาติปิทุกขาเนี่ย แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ การเกิด เป็นทุกข์ อย่างไร เวียนว่ายตายเกิดอย่างไรเนี่ย อาตมาอยากให้ญาติโยมฟังในสูตรนี้นะ ซึ่งก็เป็นสูตรที่อาตมาได้เลือกมาจาก สังยุตตนิกายมหาวารวรรค เล่มที่5ภาคที่2นะ หน้า503โยมถ้าลำดับเล่มก็เป็นเล่มที่31นะ ญาติโยมลองฟังดูว่า ความเกิดเป็นทุกข์อย่างไร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนฝุ่นไว้ในปลายพระนขา แล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญ ความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนไว้ที่ปลายเล็บ กับแผ่นดินใหญ่ นี้อย่างไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นดินใหญ่นี้แล มากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ที่ปลายพระนขามีประมาณน้อยเมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ที่ปลายพระนขาย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบหรือแม้ส่วนเสี้ยว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันสัตว์ที่จุติ ในพวกมนุษย์ แล้วกลับมาเกิดใน พวกมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิด ในนรก มีมากกว่า เห็นไหมโยม อันนี้ก็เป็น ชาติปิทุกขาแม้ ความเกิด ก็เป็นทุกข์นะ ทำไมจึง ตรงนี้ อาตมาอยากให้โยมเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยเวียนว่ายตายเกิดมา ในวัฏสงสารที่นับภพชาติไม่ถ้วนด้วยอุปมาอุปไมยต่างๆที่ญาติโยมได้ฟังมา หลายๆสูตรนะโยมนะ ในชาติใดชาติหนึ่งที่สัตว์นั้นๆไปเกิดเป็นมนุษย์ อย่างเช่นปัจจุบันนี้ เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยสัตว์ที่ตายจากมนุษย์เนี่ย จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ยมีน้อยท่านบอกมีน้อยแต่ว่าคนที่สัตว์ที่ตายจากมนุษย์แล้วจะไปเกิด ในนรกน่ะมีมากกว่านะแม้ในอดีต มนุษย์ที่ตายแล้วไปตกนรกก็มีมากกว่า ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นะหรือปัจจุบันนี้มนุษย์ในโลกนี้มี 6,000 ล้านกว่าคนเนี่ย 6,000 กว่าล้านคนเนี่ยเมื่อตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นี่ก็มีน้อยนะ แต่มนุษย์ที่ตายในปัจจุบันเนี่ย ตายแล้วจะไปเกิดในนรกจะมีมากกว่าโยม หรือแม้แต่อนาคตมนุษย์ที่จะเกิดมาในอนาคตเนี่ย มนุษย์ที่ตายจาก มนุษย์ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีน้อยแต่ไปเกิดในนรกนะ มีมากกว่า โยม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเห็นไหม เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ นี่แหละโยมโทษฐานที่ไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่นี่แหละนะ ถ้าเป็นพระโสดาบันตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นอย่างนี้นะโยม อริยสัจสี่เป็นไฉนคือทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นะหรือว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์นั่นเองโยม ควรจะทำความเพียรนะ เพราะเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ยากแสนยากเหมือนกับเต่าตาบอดที่ญาติโยมได้ฟังไปในตอนก่อนโน้นนะ และโดยมากมนุษย์ก็กลับ ไปเกิดในนรกเป็นส่วนมากโยม อันนี้ก็เป็นชาติปีทุกขานะแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์โยม โดยเฉพาะเกิดในนรกนะในโยมค่อยฟังตอนต่อไปว่านรกเป็นทุกข์อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับ ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน มีมากกว่าโยมอันนี้ก็จริงโยมนะ หมายถึงอบายภูมิ4เลยนะเนี่ยนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายนี่โยม มนุษย์ที่ตายไปแล้วไปเกิดใน สัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะมากกว่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ตรงนี้ท่านไปยันใหญ่ไปเลยนะข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะ ไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจ4นั่นเองอริยสัจ4คืออะไรโยมก็ฟังไปแล้ว เพราะฉะนั้นควรแล้ว พวกเธอทั้งหลายควรจะมีความเพียร ที่จะ ตรัสรู้อริยสัจ4นะข้อความก็ไปยันใหญ่ไว้ก็เหมือนกับตอนต้นนะ เมื่อเราเพียรในการตรัสรู้อริยสัจ4แล้วก็ตรัสรู้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเป็นอย่างนี้นะคือไม่ต้องมา เป็นพวกมนุษย์ไม่ต้องมาเป็นสัตว์นรกไม่ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็จะดับทุกข์ ดับชาติปิทุกขาได้นะ ไม่ต้องมาเกิดให้ทุกข์อีกต่อไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย โยม โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า นี้ท่านรวมเลยนะโยมนะ ตกลงมนุษย์ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์นะมีน้อยน้อยขนาดไหนอุปมาที่โยมเคยได้ฟังก็คือเหมือนกับ เขาวัวโยมเขาโคกับขนโคนะเขาโคมีสองเขา แต่ขนโคมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะโยมนะ คนที่มีโอกาสเกิดในสวรรค์ ก็คือ เหมือนกับเขาโคสองคนโยมนะ ส่วนคนนอกนั้น ก็ไปสู่อบายภูมิเป็นส่วนมากเหมือนกับ ขนของโคเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยนะโยมเนี่ย อันนี้ก็เป็นความจริงเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ โดยเฉพาะจะเป็น แม้แต่มนุษย์นะโยมนะที่ทำบุญให้ทานรักษาศีลประพฤติดีเนี่ยมีน้อยมากๆเลย นะมันก็สมกับที่พระองค์ทรงตรัสนะว่ามนุษย์ที่ตายจากมนุษย์ จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ยหรือไปเกิดใน สวรรค์เทวดามีน้อยมากเลย แต่มนุษย์ แต่ละคนที่ตายแล้วก็ล้วนแต่กลับไปเกิดในนรกไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานหรือว่าไปเกิดเป็นเปรตข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ ต่อมานะโยมดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันสัตว์ที่จุติจากเทวดาแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรต ปิติวิสัยมีมากกว่า โยม ขนาดเทวดาก็ยังตกนรก มากกว่านะเทวดาตายแล้วจะ กลับมาเกิดเป็นเทวดาใหม่นี่หรือว่าจะไปเกิดเป็นมนุษย์ มีน้อยมากเลยแต่เทวดา ตายแล้วไปตกนรก เปรตหรือว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มีมากยิ่งกว่า โยมขนาดเทวดาก็ยังโดนนะ อย่าคิดว่าเทวดา ตายแล้วก็จะไปเกิดในสวรรค์เสมอไปนะโยมนะเทวดาก็มีกิเลสเหมือนกันโยมมีโลภะโทสะโมหะนั่นแหละ ด้วย วิบากกรรมของ โลภะโทสะโมหะของเขาที่มีอยู่นั่นแหละ จึงเป็นเหตุให้เขาต้อง ตกต่ำลงไปสู่ถึงอบายภูมิคือนรก ดิรัจฉานหรือว่าเปรตโยม อันนี้ก็เป็นความทุกข์ ของการเกิดโยมเพราะมีขันธ์ห้านี่แหละมันจึงต้องเกิดให้เป็นทุกข์อย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่าชาติปิทุกขาโยม เกิดณภพภูมิใดๆก็ ไม่น่ายินดีจริงๆโยมเพราะเป็นความไม่เที่ยงนะ เป็นความไม่เที่ยงเป็นความไม่แน่นอนเป็นความเกิดความดับนะแม้แต่ในเทวดาเนี่ย ก็ไม่น่าปรารถนา เพราะเทวดาหมดบุญก็ตกนรกได้โยม ข้อต่อมานะดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติ จากเทวดาแล้วจะกลับ ไปเกิดในพวกมนุษย์ มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติ จากเทวดา ไปแล้วไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในปิติวิสัยมีมากกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะ ไม่ได้ตรัสรู้ ไม่เห็นอริยสัจสี่นั่นเองนะ แต่มาดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันสัตว์ที่จุติจากนรก ไปแล้วจะกลับ ไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากนรก ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในปิติวิสัยมีมากกว่า สัตว์นรกตายจะมาเกิดในสุคติภูมิเนี่ยมีน้อยมากโยมพ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยมีน้อยมากแต่กลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกอีก หรือว่าไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าไปเป็นเปรตเนี่ยมีมากกว่าโยม ความเกิดเป็นทุกข์จริงๆนะโยมเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันสัตว์ที่จุติจากนรก ไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดา มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วกลับไปเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในปิติวิสัยมีมากกว่า นี้ข้อความก็คล้ายๆกันแต่ท่านจะ โยงไปโยงมานะโยมนะย้อนไปย้อนมาแต่ว่า จะคนละความหมายนะโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันสัตว์ที่จุติ จากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปแล้วเนี่ย จะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์ มีน้อย แต่เดรัจฉานกลับไปเดรัจฉานอีกไปนรกแล้วก็ไปเปรตมีมากกว่านะ หรือสัตว์ที่ตายจากสัตว์เดรัจฉานแล้วจะไปเกิดในพวกเทวดา มีน้อยแต่ตายจากสัตว์เดรัจฉานนี่กลับไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉานใหม่ หรือกลับไปเกิดในนรกหรือไปเป็นเปรตมีมากกว่า แล้วก็สัตว์ที่เกิดเป็นเปรตโยม ตายจากเปรตแล้วจะกลับไปเกิดในพวกมนุษย์ มีน้อยนะแต่ตายจากเปรตแล้วกลับไปเกิดเป็นเปรตใหม่ หรือไปเกิดในนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานมีมากกว่านะข้อความก็คล้ายๆกันนะโยมเนี่ย ในตอนท้ายประโยคก็จะมีปยัญใหญ่คือว่าเพราะอะไรเพราะไม่เห็นอริยสัจสี่นั่นเอง จึงต้องเวียนว่ายตายเกิด ในอบายภูมิทั้งสี่จากนรกไปเปรต จากเปรตไปนรกจากนรกไปเดรัจฉานจากเดรัจฉานไปนรกจากนรกไป ระหว่างเปรตอสุรกายระหว่าง นรกเดรัจฉานเนี่ยจะย้อนไปย้อนมาสลับไปสลับมาโยมย้ายไปย้ายมาในกลุ่มของอบายภูมิทั้งสี่เนี่ย ที่โยมฟังมาทั้งหมด ถ้าสังเกตพยัญชนะนะโยมนะ สัตว์ในอบายภูมิเนี่ยคือนรก เปรต แล้วก็สัตว์เดรัจฉานนะ แต่ว่าในอสุรกายในที่นี้ท่านไม่ได้เอามาโยมแต่ควรจะสงเคราะห์อยู่ในกลุ่มของเปรตนะโยมอสุรกายเนี่ย คือนรก เดรัจฉานแล้วก็เปรตนะ ในระหว่างอบายภูมิทั้งสี่เนี่ยจะย้ายไปย้ายมาสลับไปสลับมา ในอบายภูมิทั้งสี่มากกว่า น้อยครั้งมากที่สัตว์ในอบายจะกลับ มาในสุคติคือมาสู่มนุษย์หรือมาสู่เทวดาจะน้อยมาก แต่ส่วนมากจะย้ายเกิดอยู่ในอบายด้วยกันนะจากนรกไปเดรัจฉาน จากเดรัจฉานไปเปรตจากเปรตไปนรกอะไรอย่างนี้เนี่ยที่โยมได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ย สัตว์ในอบาย กลับไปเกิดในอบายใหม่ มากกว่า ทีนี้ในตอนต้นนะสัตว์ในสุคติคือมนุษย์แล้วก็ เทวดาเนี่ยมนุษย์จะมามนุษย์ มนุษย์จะไปเทวดา เทวดาจะกลับมาเทวดาหรือเทวดาไปมนุษย์เนี่ยจะมีน้อยมากๆแต่มนุษย์ไปอบาย มีมากกว่าเทวดาไปอบายมีมากกว่าข้อความ ตรงนี้อาตมาสรุปหมายว่า สรุปความย่อให้ญาติโยมฟังเข้าใจอย่างนี้นะ ต่อมาโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า อันนี้เป็น ข้อความที่เกือบจะจบตอนสุดท้ายนะโยมทีนี้โยมฟังสุดท้ายเลยโยมดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติ จากปิติวิสัยไปแล้วกลับไปเกิดในปิติวิสัย มีมากกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นไฉนคือทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธาอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั่นคือทุกขสมุทัยนิโรธมรรคนะโยมนะหรือว่าทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันเพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้วภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคเจ้าฉะนี้แล จบโยมในสัจจะสังยุตนะ เรื่องอริยสัจสี่อานุภาพของอริยสัจสี่ โทษที่ไม่ ตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นอย่างไรโยมที่โยมได้ฟังมาเนี่ย โทษของการไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ย ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสารจนนับภพชาติไม่ถ้วนดังอุปมามากมายที่พระองค์ทรงนำมาอุปมาแล้วก็แสดงให้พวกเราได้ฟังนะ แล้วก็ญาติโยมที่ได้ฟังไปเนี่ย อานิสงส์ของการตรัสรู้อริยสัจสี่ก็คือทำให้ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้นะหยุดการเดินทางในวัฏสงสาร ไม่ต้องทุกข์ ในการบริหารขันธ์อีกต่อไป โดยเฉพาะในช่วงหลังที่จะมาอ่านในวันนี้เนี่ยเรื่องของสัตว์ที่ เกิดในสุคติภูมิตายแล้วจะกลับ มาเกิดในสุคติภูมิอีกรอบหนึ่งเป็นของยากและก็มีน้อยมาก แต่สัตว์ที่เกิดในสุคติภูมิคือมนุษย์เทวดาตายแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในอบายภูมิสี่มีมากกว่าจนเทียบไม่ได้เลยว่างั้นเถอะโยม คือแม้แต่สัตว์ในอบายเองเนี่ย ตายจากอบายจะขึ้นมาเป็น สัตว์ในสุคติคือมนุษย์หรือว่า สวรรค์เนี่ยเรียกว่าหาโอกาสแทบไม่มีเลยยากเหลือเกิน แต่สัตว์ในอบายตายแล้วกลับไปเกิดในอบายใหม่เนี่ย มีมากกว่ายิ่งนักญาติโยมได้ฟัง แล้วเนี่ยก็ให้นึกถึงความโชคดีของพวกเรานะโยม กรรมจัดสรรให้เรามีอัตภาพของความเป็นมนุษย์ในปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ถือว่าโชคดีมากๆเลย เราอาจจะมาจากอบายภูมิสี่ก็ได้นะ พอเราได้มาเป็นมนุษย์เนี่ย เราอย่าประมาทโยม เมื่อประมาทแล้วถ้ากลับไปในอบายภูมิสี่เนี่ย จะกลับมาอีกยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ดังที่โยมได้ฟังไปในสูตรแต่ละสูตรนะโยมนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมะหมวดที่ว่าด้วยชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์โยม ฟังแล้วก็อย่าปรารถนาการเกิดอีกต่อไปเลยโยมนะทำความเพียร เพื่อที่จะตรัสรู้อริยสัจสี่ ดีกว่า จะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารตามพระผู้มีพระเจ้าแล้วก็ตามพระอริยสาวกทั้งหลาย ส่วนจะปฏิบัติอย่างไรเนี่ยโยมก็รอติดตามรับฟังตอนที่ว่าด้วยมรรคอริยสัจนะ ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ก็ได้แก่การเจริญสติปัฏฐานสี่ หรือเจริญสมถะและวิปัสสนานั่นเองโอกาสหน้าอาตมาก็จะนำมาบรรยายให้โยมฟัง แต่ช่วงนี้โยมก็ฟังเรื่องของทุกข์ไปก่อนนะโยมนะภาวนาทุกข์ให้มากๆโยมจะได้เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด เอาละวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร